ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ
You know, I think I'll tell you the story of my life.
You tell me. I want to hear.
สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเหรียญหลวงพ่อเปียก วัดนาสร้างมาให้ดูกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่น2บล็อกกาก ด้านหลัง มีรอยจิก อย่างนี้นะครับ รุ่น2กับรุ่น1เนี่ย เหมือนกันเลยนะครับ ใช้ด้านหน้านี่ใช้แม่พิมพ์ของรุ่น1มาปั๊ม ทุกอย่างก็จะเหมือนกันมีต่างกันตรงที่มีผดขึ้นเนี่ยนะครับ เกิดจากการเก็บบล็อกไม่ดีนะครับทำให้บล็อกมีสนิม แล้วก็พอมาปั๊มอีกรอบหนึ่งก็เลยเป็นผดอย่างนี้นะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆหลายคนน่าจะพอทราบเรื่องนี้มาบ้างแล้ว แต่ผมก็ ขออนุญาต บอกอีกรอบนะครับเผื่อมีพี่ๆที่ไม่ทราบหลงเข้ามาจะได้ทราบไปด้วยกันนะครับ เหรียญรุ่น2ผม ไม่แน่ใจว่า ถ้าเป็นบล็อกมิอิ ส่วนตัวผมดูนะครับ ไม่รู้ว่า พี่ๆสายตรงหรือว่าพี่ๆในพื้นที่เขาดูกันยังไง แต่ผมเวลาผมดูบล็อกมิอิผมจะดูตรงนี้ครับ มันจะมีคล้ายๆเป็นตัวสระอิภาษาไทยเลยครับ เป็นสระอิอย่างเงี้ย ตรงนี้ครับ คือถ้าเป็นบล็อกมิอินี่น่าจะมีค่านิยมมากกว่า บล็อกเล็บจิกนะครับ คือบล็อกมิอิเนี่ยก็มีรอยเล็บจิกอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าจะ มีสระอิตรงนี้ แล้วมันก็จะนิยมกว่า น่าใช้นะครับ รุ่นนี้ รุ่นแรกอะ แพงมากๆเลยครับ เป็นเหรียญที่ผมชอบด้วยนะครับ ผมคนสุพรรณบุรี แต่ผมชอบหลวงพ่อเปียกไม่ทราบด้วยเหตุผลใด แต่ดูพุทธศิลป์ของเหรียญอะไรเงี้ย สวยงามมากเลยครับ ดูกนกดิครับ และเหรียญน่ะ เหรียญบางมากเลยนะครับ เหรียญบางเจี๊ยบเลยอะ โหถ้าของเก๊นี่ผมมันน่าจะเลียนแบบยากเนี่ย แล้ว เหรียญไม่บวมเลยนะครับ ผมว่าน่าจะเก๊มาค่อนข้าง ไม่ได้ใกล้เคียงนะครับ เพราะว่ารูปทรงอะไรเงี้ย ลักษณะการทำอ่ะ เก๊ค่อนข้างยากเลยล่ะครับ เหรียญสวยสวยมาก ส่วนค่านิยมเท่าที่ผมทราบนะครับ มีพี่ที่รู้จักกันบอกว่าเหรียญรุ่นแรกอะ สวยๆแชมป์ๆเลยมีคนเปิดกันเป็นแสนเลยนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมทราบด้วยตัวเองอะครับ หลายๆหมื่นเนี่ยมีแน่นอนครับ <laughs> รุ่นแรกอะครับ ส่วนรุ่น2เนี่ยราคา เซฟลงมาเยอะมากเลยครับ รุ่น2นี่ก็หลักพัน หลายๆพันหน่อย ถ้าไปอยู่ในมือของพี่นักเล่นนะครับ เพราะว่า ต้องเข้าใจว่า พวกพี่นักเล่นเนี่ยเขาให้เราเช่าเนี่ย เขามีการ รับประกันความพอใจด้วยนะครับ รับประกันเก๊แท้ ไอเนี้ยเราก็ต้องให้เขาหน่อยนะครับ ผมแทบไม่ได้ให้ความรู้เลย <laughs> คลิปนี้เดี๋ยวผม จะบอกยังไงดี คือเหรียญรุ่นนี้เวลาผมดูอะครับ อันนี้ผมได้มาเป็นเหรียญที่2นะครับ ผมดูแบบ มันบาง เหรียญมันบาง แล้วก็ เหรียญมันตื้นนะครับ ไม่บวมเลย เหรียญนี้แบนราบเลยครับ ความคมชัดอย่างเงี้ย เหรียญเนี้ยผมดูแค่นี้เองครับ เพราะว่าผมว่าน่าจะแกะของเก๊น่าจะเลียนแบบยากนะครับ ผมก็บอกวิธีดูของผมแล้วกันนะครับ อาจจะแบบเป็นวิธีดูที่แบบบื้อๆหน่อยนะครับ แต่ ก็ถือว่าเป็นความรู้นิดนึงก็ยังดีนะพี่เนาะ ผมก็อยากจะทำคลิปลงเยอะๆ ผมว่าอยากจะหาค่าขนมให้น้องแมวผมนะครับ ยังไงพี่ๆถ้าได้เข้ามาดูแล้วฝาก กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะให้ดูน้องแมวผมมัน กำลังโตเลยครับ ผมก็อยากได้ค่าอาหารของน้องแมวก็เลยเอาพระมาลงบ่อยๆนะครับ ยังไงแล้วถ้าผมให้ข้อมูลอะไรผิดพลาดผมกราบขออภัยด้วยนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับพี่สวัสดีครับ